ออมสุชายันชัดไม่เคยโกงใครร่ำไห้ทั้งเหนื่อยทั้งสะเทือนใจไม่อยากให้แบรนด์มีผลกระทบนางเอกสาวออมสุชาเปิดใจจากกรณีเจอข่าวฮุบกิจการหุ้นส่วนที่ทำเอาเจ้าตัวต้องมานั่งในรายการโหนกระแส โดยหลังจบรายการออมก็ได้เปิดใจต่อหน้าสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าออมก็อยากบอกสังคมว่า ออมไม่ได้เป็นคนขี้โกงเราไม่ได้เป็นคนที่ฮุบบริษัทอันนี้เป็นข้อหาที่เขาพยายามจะใส่ตรงนี้มาให้ออมออมไม่มีโอกาสจะออกมาตอบโต้อะไรวันนี้ออมได้ออกมาพูดแล้วก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นคนได้เห็นมุมมองในฝั่งออมออมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นออมไม่เคยโกงใครออมทำหน้าที่ที่ออมได้รับมอบหมายอย่างดีที่สุดในทุกงานที่ออมเคยทำออมเต็มที่มากที่สุดในทุกงานไม่ว่า จะงานแสดง และงานธุรกิจออมไม่ใช่คนอย่างที่เขากล่าวหาสังคมจะตัดสินออมยังไงออมก็น้อมรับมองว่าเริ่มต้นของปัญหาคือเพราะความไม่ซื่อสัตย์ไม่ตรงไปตรงมาของ partner ของคนที่ยืนข้างๆออมถ้าวันนั้นคุณเดินมาบอกเราว่า คุณอยากจะทำอะไรถึงแม้ว่า มันจะเป็นการค้าแข่งมันก็อาจจะหาทางออกได้ดีกว่านี้ แต่ปัญหานี้มันถูกแก้ไขด้วยการใช้อารมณ์ทั้งหมดออมยอมรับว่าสำหรับออมก็มีเรื่องอารมณ์ด้วยเขาก็มีอารมณ์ด้วย มันส่งผลเสียมาตั้งแต่ช่วงที่เขากำลังจะไม่ได้เป็นกรรมการแล้วช่วงเดือน 3-4 ยอดขายมันตกลงเรื่อยๆเพราะ performance ของพนักงานมีการทำงานลดลงอย่างเห็นได้ชัดมันมีผลกระทบเยอะมากๆคือเหมือนทำให้ประชาชนรับรู้ว่า มีปัญหากันระหว่างผู้ถือหุ้นตั้งแต่เรารับรู้เรื่องราวทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป ออมสุชายันชัดไม่เคยโกงใครร่ำไห้ทั้งเหนื่อยทั้งสะเทือนใจไม่อยากให้แบรนด์มีผลกระทบนางเอกสาวออมสุชาเปิดใจจากกรณีเจอข่าวฮุบกิจการหุ้นส่วนที่ทำเอาเจ้าตัวต้องมานั่งในรายการโหนกระแส โดยหลังจบรายการออมก็ได้เปิดใจต่อหน้าสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าออมก็อยากบอกสังคมว่า ออมไม่ได้เป็นคนขี้โกงเราไม่ได้เป็นคนที่ฮุบบริษัทอันนี้เป็นข้อหาที่เขาพยายามจะใส่ตรงนี้มาให้ออมออมไม่มีโอกาสจะออกมาตอบโต้อะไรวันนี้ออมได้ออกมาพูดแล้วก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นคนได้เห็นมุมมองในฝั่งออมออมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นออมไม่เคยโกงใครออมทำหน้าที่ที่ออมได้รับมอบหมายอย่างดีที่สุดในทุกงานที่ออมเคยทำออมเต็มที่มากที่สุดในทุกงานไม่ว่า จะงานแสดง และงานธุรกิจออมไม่ใช่คนอย่างที่เขากล่าวหาสังคมจะตัดสินออมยังไงออมก็น้อมรับมองว่าเริ่มต้นของปัญหาคือเพราะความไม่ซื่อสัตย์ไม่ตรงไปตรงมาของ partner ของคนที่ยืนข้างๆออมถ้าวันนั้นคุณเดินมาบอกเราว่า คุณอยากจะทำอะไรถึงแม้ว่า มันจะเป็นการค้าแข่งมันก็อาจจะหาทางออกได้ดีกว่านี้ แต่ปัญหานี้มันถูกแก้ไขด้วยการใช้อารมณ์ทั้งหมดออมยอมรับว่าสำหรับออมก็มีเรื่องอารมณ์ด้วยเขาก็มีอารมณ์ด้วย มันส่งผลเสียมาตั้งแต่ช่วงที่เขากำลังจะไม่ได้เป็นกรรมการแล้วช่วงเดือน 3-4 ยอดขายมันตกลงเรื่อยๆเพราะ performance ของพนักงานมีการทำงานลดลงอย่างเห็นได้ชัดมันมีผลกระทบเยอะมากๆคือเหมือนทำให้ประชาชนรับรู้ว่า มีปัญหากันระหว่างผู้ถือหุ้นตั้งแต่เรารับรู้เรื่องราวทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป ออมก็ออกมาปกป้องตัวเองเหมือนกันออมเลือกตัดสินใจที่จะปกป้องตัวเองเพราะวันหนึ่งถ้าออมไม่ได้ซื้อเขาก็คงอยากจะซื้อเหมือนกันออมคิดเช่นนั้นจากการที่ออมเคยคุยกับนักธุรกิจคนอื่นเขาก็มีซื้อหุ้น โดยที่ไม่บอกหุ้นส่วนเหมือนกันนะคะในแง่กฎหมายถูกแต่อาจจะผิดจริยธรรมการทำธุรกิจทนายติ่งเราไปซื้อโดยที่ไม่บอกเขาทำให้เขาเสียสิทธิ์อันนี้ก็เห็นใจเขาอยู่เหมือนกันแต่นี่มันเป็นโลกของธุรกิจกฎหมายหุ้นส่วนบริษัทบริษัทไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งทุกคนมีเสียงเท่ากันจะตัดสินใจจะบริหารงานได้ด้วยเสียงส่วนใหญ่ของผู้ถือหุ้นเราซื้อหุ้นมาเพื่อเป็นเสียงส่วนใหญ่มีสองทางเลือกคือปล่อยให้บริษัทเจ๊งเพราะบริหารไม่ได้ซึ่งคุณออมไม่เลือกทางนี้อีกทางคือทำยังไงจะรักษาให้บริษัทบริหารงานต่อได้กฎหมายเขากำหนดทางออกไว้แล้วถ้าเราไม่ซื้อเขาก็ซื้อออมการที่ออมถูกมองเป็นคนไม่ดีไปซื้อหุ้นเขาก่อนออมดูเป็นคนไม่มีจริยธรรมไม่มีศีลธรรมแล้วสำหรับเพื่อนกันที่ไปทำอีกแบรนด์หนึ่งไปทำลิปสติกทั้งๆที่เราก็ทำลิปสติก โดยที่ไม่บอกเพื่อนแบบนี้จริยธรรมเขามากกว่าออมเหรอคะออมอยากถามกลับไปนะอาจจะเป็นความผิดพลาดของออมที่รู้จักเขาเพียง 1-2 เดือนก็ทำธุรกิจด้วยกันเลยถือว่าความเจ็บปวดของออมในครั้งนี้มันคือสิ่งที่ออมควรจะได้รับที่ออมเลือกคบคนผิดทางออกจุดจบของปัญหาคือออมเขาก็คงอยากจะปิดแบรนด์เพราะเขามีอีกแบรนด์อยู่แล้ว แต่สำหรับออมกับแบรนด์นี้ออมทุ่มเทออมตั้งใจเวลาในชีวิตออมทั้งหมดตอนนี้ออมทุ่มเทให้ฟรีนบิวตี้ออมทำทั้งหน้าบ้านหลังบ้านทั้งปีนี้ออมเหนื่อยมากกับการต้องกอบกู้บริษัท เพื่อไม่ให้ถูกทำลายไปมากกว่านี้อีกแล้วความใส่เต็มหน้าตักกับแบรนด์เดียวของออมออมรักแบรนด์เหมือนลูกออมมีเป้าหมายกับแบรนด์อยากเห็นแบรนด์เติบโตมันเป็นความสุขที่เงินเท่าไหร่ก็ไม่รู้ที่จะมาวัดมูลค่าได้ออมจะพยายามให้ถึงที่สุดที่จะไม่ปิดแบรนด์นี้อาจจะเป็นข้อเสียที่ออมยึดติดกับแบรนด์เดิมก็มันรักไปแล้วออมไม่เคยคิดว่าจะเดินมาถึงจุดนี้เลยออมพยายามข่มใจมานานแล้วออมถูกทำร้ายในโซเชียลมีเดียมากๆถ้าดูใน TikTok จะเห็นขึ้นเลยว่าออมฮุบบริษัทออมเป็นคนขี้โกงออมข่มใจมาตลอดออมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนักข่าวรู้คนในวงการรู้ว่า ออมไม่ใช่คนแบบนั้นออมไม่มีพื้นที่ให้ได้อธิบาย และออมก็ไม่อยากจะตอบโต้ทางโซเชียลเพราะไม่อยากให้แบรนด์มีผลกระทบออมไม่อยากให้แบรนด์ขายของไม่ได้ไม่อยากให้แบรนด์ต้องมามี digital footprint แบบนี้ เลยออมอยากให้เห็นถึงความทุ่มเทความตั้งใจของออมว่าออมทำเพื่อบริษัทจริงๆแล้วพอเรามาโดนหักหลังแบบนี้มันก็ยากที่จะเอาความเชื่อใจกลับมาคำว่าออมฮุบกิจการมันดูเหมือนว่าออมเป็นคนชั่วทั้งๆที่ตอนนี้ออมทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมได้เงินเท่าเดิมออมก็ได้เงินปันผลเท่ากับเขาออมขออย่างเดียวอย่าทำลายฟรีนบิวตี้ออมไม่เคยโจมตีหรือไปว่าร้ายเขาในโซเชียลเลยแต่ในทางกลับกันเขาพยายามทำคลิปต่างๆนานา เขามีความตั้งใจมีความพยายามจะบอกว่าออมเป็นคนที่เลวร้ายมากทำให้เขาเสียหายออมเคยออกมาพูดไหมว่า เป็นเพราะเขาทำแบบนี้ออมถึงต้องทำออมไม่อยากมาสู้กันแบบนั้น ตอนออกรายการโหนกระแสภาษากายเหมือนคนกับแค้นใจ จะร้องให้สีหน้าแววตาพุ่งออกมาจากจอ ออม รับรู้ความรู้สึกออมได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะมันก็รู้สึกตามนั้น และข้ามันทั้งสะเทือนใจทั้งเหนื่อย ร้องไห้ ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้ เหมือนกันไม่เคยลุกขึ้นมาต่อสู้กับอะไรขนาดนี้เหมือนกันเป็นประสบการณ์ชีวิตออมก่อนหน้านี้ชีวิตมันคงจะราบเรียบเกินไปออมก็คิดว่าเส้นทางชีวิตของออม และฟรีนบิวตี้เหมือนเราเจอหลุมมันก็มีสะดุดบ้าง แต่มันก็ไม่มีทางเลือกอื่นทางเลือกเดียวคือ ก็ต้องสู้ต่อไปต้องลุกขึ้นมายืนให้ได้ต้องเข้มแข็งให้ได้แม้วันที่เราจะรู้สึกว่าเราอ่อนแอ แต่ no choice ค่ะ เราต้องลุกขึ้นมายืนเพื่อสู้ต่อไปสู้สุดๆแล้วค่ะ แอมให้กำลังใจยังไงบ้าง ออม ร้องไห้เยอะมากๆถ้าไม่มีพี่ออมคงไม่มีกำลังใจเยอะขนาดนี้เขาปลอบใจออมทุกทาง เพราะเขารู้ว่า ออมเป็นคนยังไงจริงๆแล้วออมไม่ได้เป็นคนมีภูมิต้านทานกับเรื่องพวกนี้มากเท่าไหร่ เขาต้องขึ้นศาลด้วยไหมมีชื่อเขาไปเกี่ยวด้วย ให้เป็นไปตามกระบวนการเลยค่ะพี่อามไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ เลยเขาเป็นแค่แฟนออมที่รักออมมากๆเท่านั้นเองเขายืนเคียงข้างให้คำปรึกษาเขาไม่ได้เข้ามายุ่งอะไรตั้งแต่แรกเขาไม่เคยมารับรู้ และออมก็ไม่เคยบอกอะไรเขามาบอกเขาตอนที่มีปัญหานี่แหละ เหมือนเราเอาปัญหาไปให้เขาเลย ปล่อยโฮเขาห่วงความรู้สึกออมมากกว่าจะมาคิดว่าตัวเองจะโดนอะไร อยากบอกอะไรกับคนที่ไม่เชื่อเราโจมตีเรา ออมขอน้อมรับทุกความคิดเห็นคนคนหนึ่งก็มีทั้งคนที่ชอบ และไม่ชอบอยู่แล้วออมไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกใครให้มาชอบออม กับคำว่าเป็นเรื่องของเหลี่ยม ออมปล่อยผ่านใครจะคิดยังไงขอปล่อยแล้วออมก็ไม่ได้ติดใจอาจารย์ตรินขนาดนั้นในชีวิตออมไม่เคยไปมีเรื่องไปมีปัญหากับใครเลย และออมก็ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นกับอาจารย์ตริน แต่บางที่มันแค่งอนนิดเดียวอาจารย์ยังไม่ได้คุยกับออมเลยนะอาจารย์จะงอนอะไรออมเดี๋ยวไปง้อนะเดี๋ยวไปหาอาจารย์ คนที่ support เรา ออม ร้องไห้ขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนขอบคุณเพื่อนๆในวงการทุกคน เพื่อนมัธยมประถมที่ไม่เคยเจอกันเป็น10 ปีแล้วทุกคนทักมาให้กำลังใจเราแม้วันที่เรายังไม่ได้อธิบายอะไรด้วยซ้ำวันที่เราถูกด่าหนักมาก ตอนนี้ออมยังตอบข้อความทุกคนไม่ครบเลยก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากนะที่เชื่อใจแม้ในวันที่เรายังไม่ได้อธิบายอะไร เหตุการณ์นี้สิ่งเดียวที่ทำให้ออมรู้คือ แต่ก่อนออมเคยคิดว่าตัวเองเพื่อนน้อย ร้องโฮเหตุการณ์นี้ทำให้ออมรู้สึกว่าตัวเองมีเพื่อนเยอะมากเลยออมรู้สึกว่ามีคนให้กำลังใจเราเยอะมาก และออมมือกำลังใจเยอะขึ้นมากๆขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ออมขอบคุณน้ำชากับกำลังใจที่เขามีให้ออมขอบคุณน้ำใจทุกคนที่ไม่ด่วนตัดสินออมออมขอบคุณจริงๆค่ะ